แบไต๋บุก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 กันต่อที่โรงงาน NS BlueScope ประเทศไทย ผู้ผลิตหลังคาเมทัลชีทมาตรฐานระดับโลก BlueScope แซคส์ คลิปนี้จะมาดูการทดสอบที่โหดขึ้น กับการทดสอบ Reverse Impact จะหน้าตาเป็นยังไง ไปดูกันเลย วันนี้นะครับที่ผมได้มาเดินทัวร์โรงงานแห่งนี้ก็เพราะความกรุณาของผู้จัดการฝ่ายเทคนิค NS BlueScope Thailand นี่แหละครับ คุณตั้งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ๊ะสวัสดีกันทำไมเจอกันแล้ว เอาเป็นว่า
อ้าวใช่ครับ
ดีใจมากที่ได้มาเจอแล้วก็เจอพี่จันทราด้วย เป็นเจ้าหน้าที่ที่เชี่ยวชาญอยู่ที่นี่มาถึง 24 ปี เอ๊ะโทษนะฮะ อุปกรณ์ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยมันยังมีการทดสอบอะไรนอกเหนือจากการใช้ salt spray หรือการใช้ QUV และอื่นๆอีก
โอเคครับ
ทำอะไรฮะ
ตรงนี้ฮะเราก็จะมาดูเรื่องของคุณภาพของการยึดเกาะของสีนะครับว่าพอเราเคลือบสีลงมาเนี่ย
ครับ
สีมันจะหลุดลอกออกง่ายไหมนะครับเมื่อไปพับขึ้นรูปขึ้นลอนเป็นหลังคาหรือจะเอาไปทำถูกต้องครับต้องมีการ
อ๋อ ก็ต้องกระแทกสิ เทสการกระแทกเลย
กระแทกแรงๆหน่อยนึง
โอ้โห
นะหรือว่า เราไม่ได้ปล่อยกระแทกอย่างเดียว เราพยายามจะดึงสีออกมาด้วยนะครับ
อย่างนั้นเลย
ใช่ครับ
พยายามทุกวิถีทางให้ผลิตภัณฑ์นั้นเสียหาย
ถูกต้องครับ
และถ้าไม่เสียหายก็ถือว่าล็อตนี้ผ่าน
ถูกต้องครับ
คุณตั้ง
ครับผม
พี่จันทราเธอกำลังจะเทสอะไรให้ดูฮะ
โอเคครับอันนี้คือเราจะเทสเรื่องของการยึดเกาะของสีนะครับเราจะดูเรื่องของว่าสีท่านหน้าที่เราเคลือบลงไปเนี่ยครับ
ฮะ
มันยึดเกาะกับสีเนี่ยได้ดีมากน้อยแค่ไหนกระแทกลงไปแล้วสีมันจะมีการหลุดล่อนออกมาหรือเปล่านะครับ
อ๋อ อยากรู้ อ้าวทำไมพี่จันทราถึงคว่ำสีลงไปฮะ
อ๋อเพราะว่าเราจะดูสีด้านหน้านะครับตัวนี้จะเป็นเหมือนตัวปั๊มนะครับ
อ๋อ
แล้วเราใช้น้ำหนักของตัวลูกตุ้มเนี่ยกระแทกลงไปนะครับแล้วด้านหลัง
ฮะ ด้านหลัง มีหน้าเลยเรียกว่า reverse impact อ๋อจากด้านหลังนี่อ่ะเชิญเลยครับไปฮะ10
Reverse Impact ใช่ครับ
จูนโอ้โห5 4 3 2โอ้โหนี่ น่าจะนั่นจริงๆด้วยต้องอย่างนี้แหละมันจะบุ๋มลงไปเลยเพราะว่ามันหนักจริงๆนะฮะ
ใช่ครับ ถ้าเหล็กไม่แตกนะครับก็เราก็จะดูเรื่องของสีว่าสีจะมีการหลุดล่อนออกมาไหมนะฮะเดี๋ยวเราทีนี้จะดูยังไงเดี๋ยวจะมีการใช้เทปติดเข้าไปนะครับแล้วดึงออกมา
ครับ ลองดูฮะ ปิดอย่างนี้เลย
ครับ
โอ้เหมือนหัวสิวเลยนะพี่จันทานะโอ้โหนี่เตรียมนะลองดิปึ๊บ โอ้โห โอ้โห สุดยอดครับสียังอยู่ฮะขออนุญาตดูที่นี่ที่สกอตเทปเทปใสของเรานะนี่ไม่มีสีหลุดลอกมาเลยแม้เจอแรงกระแทกแบบนี้
ครับผม
ขอบคุณพี่จันทานะครับผมสุดยอดมากผมเข้าใจแล้วว่าทำไมคุณกล้ารับประกันยาวนาน12 ปี 12 ปีนี่เงื่อนไขคือการผุกร่อนจากสนิมจนทะลุ
ครับผม ใช่ครับ
จะไม่เกิดขึ้นภายใน 12 ปีแน่ๆ
ถูกต้องครับ
กับ 2 ก็คือเรื่องของการรับประกันสีสันสีสันจะไม่ซีดจางแน่ๆใน 5 ปีนะครับอันนี้ก็มีการรับประกันของสินค้านี้อยู่
ถูกต้องครับ
โอ้ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการทดสอบอันหนักหน่วงและโหดเหี้ยมนี้ครับ ตั้งครับผมดีใจมากเลยที่ได้เดินโรงงานแล้วก็คุณตั้งก็พาเดินจนเห็นทุกซอกทุกมุมนะครับ
ยินดีมากเลยครับ
ทีนี้เนี่ยสังคมไทยเนี่ย
ครับ
คุ้นเคยกับสังกะสีเพราะว่าเราเห็นภาพตั้งแต่ในอดีตมาบ้านเรือนสมัยนั้นเป็นอย่างนั้นแล้วก็มาเป็นกระเบื้องใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
ยุคนี้ช่วงหลังเราเริ่มเห็นเมทัลชีทมากขึ้น
ครับ
แต่ทีนี้เมทัลชีทเนี่ยเมื่อไปเทียบกับวัสดุเดิมๆเนี่ย
ครับ
มันมีจุดเด่นจริงๆคืออะไรครับ
โอเคต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเมทัลชีทเนี่ยนอกจากจะมีความแข็งแรงแล้วนะครับยังสามารถที่จะออกแบบได้หลากหลายรวมไปถึงว่าสามารถที่จะปรับให้เข้ากับวัสดุต่างๆได้ด้วยนะครับอย่างเช่นจะเป็นกระจกก็ดีหรือจะเป็นไม้ก็สามารถทำให้กลมกลืนเข้ากันได้แน่นอนครับ
โอ้ในมุมมองในเรื่องของการออกแบบตามต้องการ
ครับผม
มันจะเกิดขึ้นกับวัสดุชิ้นนี้ทีนี้จากกระบวนการผลิตทั้งหมดที่ผมได้ไปดูเนี่ยอันนี้ต้องชมนะว่าเป็น process innovation นะทำได้อย่างน่าทึ่งเนี่ย
ครับ ครับ
เรารู้ว่าสังกะสีที่เคยถูกกัดกร่อนเยอะเนี่ยพอไปผสมกับอลูมิเนียมสร้างความทนทานได้มากแล้วถ้ารู้อย่างนี้ทำไมเราไม่เอาสังกะสีออกไปเลยแล้วใช้แต่อลูมิเนียมล่ะครับทำไมต้องมีสังกะสีอยู่
ครับ ก็ต้องลงไปดูในส่วนของตัวคุณสมบัติของอลูมิเนียมก่อนครับว่าจริงๆแล้วครับตัวอลูมิเนียมเนี่ยเขาจะสร้างเป็นฟิล์มขึ้นมาปกป้องนะครับในเรื่องของการกัดกร่อน
หมายว่าโดยธรรมชาติตัวมันเป็นอย่างนั้น
ใช่ครับแต่ว่าในส่วนของสังกะสีครับเขาจะเสียสละตัวเองเพื่อไปปกป้องนะครับ
โถ
บลูสโคปเราก็เลยเอาจุดเด่น2อย่างนะครับเข้ามาผสมผสานกันซึ่งตัวนี้ครับมันได้รับการพิสูจน์มาแล้วนะครับว่า
ฮะ
สูตรที่เป็น 55% อลูมิเนียมผสมสังกะสีนะครับคือสูตรที่ดีที่สุดสำหรับการป้องกันการกัดกร่อนครับ
มันก็เลยต้องผสมผสานเพื่อให้เกิดความทนทานแบบนี้ในสูตรนี้ 55%
ถูกต้องครับ
แล้วก็ที่เหลือเป็นสังกะสี
ถูกต้องครับก็ผมอยากจะฝากไว้นิดนึงนะครับว่าถ้าจะหาซื้อสินค้านะครับเราอาจจะต้องดูนิดนึงว่าบางทีเราเห็นเป็นเหล็กเคลือบสีนะครับแต่ว่าจริงๆเราต้องเจาะลึกลงไปว่าส่วนผสมด้านในครับ
นี่ คืออะไร
เป็นอะไรใช่ครับถูกต้องครับ
ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญที่ต้องถามผู้จัดการฝ่ายเทคนิคนี่แหละเพราะว่า
ครับ
ผมเนี่ยก็มีภาพเมทัลชีทก่อนหน้านี้ต่างจากวันนี้ผมเคยเข้าใจว่ามันก็สังกะสีนั่นแหละเพราะอะไร
ครับ ครับ ครับ
หลังคาเนี่ยพอมันเป็นเหล็กเนี่ยแล้วมันไปอยู่ในที่สูงอยู่บนหัวเรา เราอยู่ใต้ฟ้าฝนตกครับ
ครับ อืม
พอฝนตกแบบระดับจักๆนี่โอ้โหเสียงนี่คนอยู่ข้างล่างอยู่ไม่ได้เลยมันจะกึกก้องไปหมดเลย
ดังเลยครับ ครับ
มีวิธีแก้ไหมครับหรือว่าฝั่งของ
โอเค
Metal Sheet ในแบรนด์ของ
ครับ
BlueScope Sax เนี่ยได้แก้ไขอะไรไปบ้าง
เรามาทำความรู้จักกับธรรมชาติของการเกิดเสียงนิดนึงนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับเสียงจะเกิดขึ้นได้ก็เมื่อวัสดุมันมีการสั่นเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าวัสดุใดๆก็แล้วแต่นะครับถ้ามีการสั่น
มี vibration ก็ต้องมีเสียง
ถูกต้องครับถ้ายิ่งสั่นมากเสียงก็จะดังมากถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นตัวแผ่นเหล็กนะครับสมัยก่อนเนี่ยก็คือเป็นเหล็กเคลือบสังกะสีซึ่งความหนาของมันเนี่ยจะแค่ประมาณ
ถูก
0.2 มิลลิเมตรเท่านั้นก็คือบางมากๆนะครับแตกต่างจากเมทัลชีทที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะครับความหนาจะอยู่ประมาณ
ครับ
0.40 นะครับที่ใช้กันในงานบ้านทั่วไปซึ่งความหนาเราเห็นว่าหนาขึ้นมาเท่าตัวหนึ่งแล้ว
อ๋อ เนี่ยแบบนี้นะที่เราเห็นกันเนี่ยนะ
นะครับ ถูกต้องครับรวมไปถึงครับถ้าเคยได้เข้าไปเดินในห้างสรรพสินค้า
เคยสิครับแหมเดินบ่อยเลยชอบฮะ
นะครับ หรือแบบซุปเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆหน่อย เวลาฝนตกนี่ได้ยินเสียงไหมครับพี่หนุ่ย
อ๋อถ้าสถานการณ์แบบนั้นเนี่ยผมจะไม่รู้
ครับ
ออกมาถึงรู้ว่าอ้าวฝนตกเหรอ
ฝนตก
อ๋อเขาก็ใช้เมทัลชีทเหมือนกัน
ถูกไหมฮะ ถูกครับ
อ้าวทำไมไม่ได้ยินล่ะฮะ
เพราะว่าความหนาที่ใช้นะครับในงานที่เป็นงานโครงการที่ใหญ่เนี่ยเขาจะใช้ความหนาที่เกิน 0.50 ขึ้นไปแน่นอนนะครับ
อ๋อเข้าใจแล้ว
ประกอบกับว่านะฮะเรามีนวัตกรรมหนึ่งนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายมากก็คือเรื่องของการติดฉนวนกันความร้อนเข้าไปนะครับ
อ๋อ
ครับซึ่งปัจจุบันก็จะเป็นตัวที่เราเรียกว่าเป็น PU foam นะครับก็ติดเข้าไปกับ
ตัวเหลืองๆนะฮะ
ถูกต้องครับก็ติดเข้าไปกับตัวแผ่นเมทัลชีทเลยนะฮะ
อ่า
ซึ่ง BlueScope Zacs เราตัวนี้ครับเราได้พัฒนาในส่วนของสีด้านหลัง
ครับ
ให้มีการยึดเกาะกับตัวฉนวนได้ดียิ่งขึ้นครับ
โอ้โหเยี่ยมเลยอันนี้ก็ช่วยทำให้ คนที่ต้องการกันเสียงแน่ๆเนี่ยยังคงใช้
ครับ
Metal Sheet ได้
ครับผม
โอเคดีใจที่ได้เปลี่ยนความคิดเพราะว่าเข้าใจว่าถ้าทำแบบห้องอัดสตูดิโอเงี้ยใช้ Metal Sheet ไม่ได้ไม่จริงละ
ไม่จริงครับ
ซึ่งเขาเอา BlueScope Zacs ไปใช้เป็นตัวด้านบนเนี่ยก็เยอะแยะใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับถามหา BlueScope Zacs ไปยึดติดกับฉนวนได้ยิ่งดีเลยครับ
เอาแบบนี้เลยนะแต่ต้องย้ำเขานะว่า
ครับผม
Metal Sheet BlueScope Sax
BlueScope Zacs ครับผม
และนี่ก็คือ BlueScope Zacs นะครับแบรนด์แผ่น Metal Sheet ที่ได้รับการผลิตด้วยมาตรฐานระดับโลกแบบนี้วันนี้ผมหนุ่ยพงศ์สุขได้มาบุกมาเดินชมโรงงานพร้อมการทดสอบนะครับที่ NS BlueScope ระยองผมก็ทึ่งจริงๆนะครับดีใจว่าเราสามารถจะเข้าถึง Product ระดับโลกด้วยการผลิตในประเทศได้คุณผู้ชมครับใครก็ตามที่กำลังสร้างบ้านต่อเติมบ้านแล้วก็สนใจหลังคาดีๆผมแนะนำให้ใช้ Metal Sheet ในแบรนด์นี้ BlueScope Zacs นะครับคุณสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ของเขาฮะ sacroof.nsbluescope.com แต่ถ้าเกิดว่าจำไม่ได้คุณก็แค่พิมพ์ BlueScope Zacs ZACS นะครับใน Google หาเจอแน่นอนในขณะที่โทรศัพท์โทรเลย 023333030 หรือแฟนเพจ Facebook นะครับที่ BlueScope Thailand ครับนี่เดี๋ยวครั้งหน้าไปบุกที่ไหนเราลุ้นกันนะครับ